จอมโหดมันเห่าคัก อืม โหดมันเห่าคัก อืม ลงขยับ ออกไปยามได้ถือแต่นกเอี้ยง บ่ได้เอาออกอีกอยู่ เห็นหัวเห็นแต่หาง ลงขยับ ขึ้นมาแล้วบัด นี่ล่ะหัวอันที่เขาว่าปักธรณีนี่เอาหาง ยุงสิละเมิดมือ นี่ก็ ตุ่มนกกระทา เฮ็ดแล้วนี่ เฮ็ดแล้วบ่ทันเอานกมาใส่อยู่ เฮ็ดเองพอได้ขัง บ่งามก็ พอแต่ได้ขังก็เอา ซื้อเขาเจ้าก็แพง เป็นพันราคาเป็นพันคันซื้อเขาเจ้าก็ได้ พอขังได้ก็เฮ็ด เอาเอง อืม หัดเฮ็ดซื่อๆดอกของก็เฮ็ด ก็เคยเฮ็ดเบิ่งตามแบบเขาเจ้านั่นล่ะ บ่คือเขาเจ้าดอกเขาเจ้าเอาหวายเฮ็ดอันนี้ก็เอาฝาถังฝาถังสีเฮานี่ล่ะเฮ็ดนี่อืม พอได้ขัง นี่เสียงไง ฝนตกมื้อนี่นอนเพิ่นนี่ อ่ะ อารมณ์เพิ่นนี่ นี่ก็นกขุมก็เฮ็ดตุ่มใส่ พอได้เบิ่ง พอได้เบิ่ง เลี้ยงไว้พอได้เบิ่ง ตอมก็บ่ทันเขาดอกเขาใส่เทปใส่หยังไป อาหารเทปดอก ตั้งไว้ มัน พอได้เบิ่งพอให้ลูกหลานได้เบิ่ง นี่สองค้อน นกแอบนกฝึก แอบนกฝึก เสียงน้อย จะออกอีกอยู่นี่ก็ได้ออกมื้อใดก็บ่ทันหมานอยู่นกป่าทันเห่า อืม เลี้ยวหอยเพิ่นนี่ เลี้ยวหอย อืมนกกระทากับนกไม้ตุ้มนั่นก็เฮ็ดเองคือเก่า มีแต่เฮ็ดเองหมด ตุ้มบักลิ้วตันไปฝึกอยู่หัวหน้าพุ่น บ่ขันซ้ำดอกเลี้ยวเบิ่งอยู่กรุงเทพนี่ มันผู้เฮ็ดผลงานมื้อนั่นล่ะ อ่ะ เที่ยว คันอยู่เฮือนน่ะบ่ได้ย้าน ถ้าได้คุ้นถ้าได้ มันก็บ่แม่นนก ลูกผสมมันเป็นนกป่า นกเขาเจ้าเอามาให้มันถูกด่างเรดาร์ถูกอยู่ อยุธยาลุงเพิ่นไปทำงานเพิ่นเลยเอามาฝาก เอามาเลี้ยงไว้ก็เห็นเป็นนกผูก็เลยเลี้ยงไว้เสียงใหญ่ในจังหน่อยก็เลยเลี้ยงไว้ พุ่นเสียงบักเตี้ยขันแกบแกบอยู่ นี่ก็ลูกกรุงเทพนี่ ขันและละแต่ว่าหังยังแคะอยู่พุ่นเพิ่นนั่นคล่มมองบ่ทันได้ขันดอกปีนี้ทายคน นกใหม่ ขวบเกี่ยวเข่าพุ่นนี่นั่นก็ได้แต่ว่าหังคู่ล่ะ เหียกทั้งคู่ล่ะ มีนกลูก เห็นได้ยินเสียงขันแล้วนกลูกตัวนี้ได้มาใต้ป่าแต่ว่า บ่ทันได้มีกุกอยู่ย่านแม่นนกลิวอยู่ ก็เลยเลี้ยงไว้ อ่ามันบ่ฮู้ว่าหยังก็สิปล่อยไป แต่ว่าหั้นสิเลี้ยงไว้อยู่นี่ล่ะเลี้ยงไว้เบิ่งอยู่นี่ล่ะ นกซ้ำหลังบ้านก็หลายตัวอยู่เด้นกกระทาก็มีอยู่ นี่ก็ว่ามันริวริวสองพยางค์แต่ว่าหังแคะคักนี่ เพิ่นนี่ อันนี้ก็กุกเดียวเสียงใหญ่ เลี้ยงไว้ซ้ำ นกซ้ำ รอบ ขันเพิ่นนี่ก็ เอาไปต่อที่นึงแล้วเสียงใหญ่แต่ว่าไปลบนกนี่ นกขวบกลัวเลยเด้นี่ไปลบนกเขาเฮ็ดคักโพดก็เลยลบ คู่ใส่เขาอยู่ อันนี้หลังขาวนี่ได้มาแตะปาก็จักสิเป็นจังไดนี่คู่แค่ แรกๆนะคุ้นอยู่บัดนี้มาแคะบาดนี่ อืม สีสันกับไข่เนี่ยอยู่ของกู้หางบกยาวจักเทียนกแคะ นี่คุ้นดีโพด พาไปเบิ่งนก ผสมลองเบิ่งไว้ ผสมไว้ลองเบิ่งได้มาเขาเจ้ามาเปลี่ยนนกกระทานี่ นี่ ไล่นกไล่แต่ว่าผู้ใดรู้จักก็บอกในว่า มันเป็นสายพันธุ์อิหยัง อะละ อะละนี่ อืม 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 ได้ลูกตัวแรกกระต่าย ตัวสองนี่ คือสียั่งอยู่ดอก ผสมกับเมียสามกุกหอย แม่กับลูกผสมคือกันสายต่อดินเขาเจ้าเอามาให้ ตัวนี้เขาเจ้าเอามาเปลี่ยนนกกระทาเอาไปต่อกระโจมได้ตัวหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าสิผูกขาเนี่ยสู้ทะเด่นนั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 ่น สู้ทะเด่น เก่งทะเด้ ขนาดเขาถือกนี่ ตีกระโจมตึบตึบหมดเลยนี่เพิ่นนี่ ผสมเอาลูกมัน นี่ลูกนี่ลูก นี่ นี่ลูกอยู่กับแม่ จักสิออกมาเป็นแบบใด จะออกมา ให้ นี่ให้อาจารย์ต้นบอกอยู่ ไอ้ถามอาจารย์ต้นอยู่สายพันธุ์อิหยังนี่เขาเอิ้น นี่เก่งแท้เด้จ้ะนี่นี่ นี่เสียงใหญ่ น่ะ เอาเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับบัดนี้ให้เบิ่งซื่อล่ะ หา ผู้ใดมีความคิดเห็นอิหยังก็บอกแน่นกสายพันธุ์อิหยังบ่ฮู้จักนี่ ถ้าเขาพระเจ้าผสมมาจังใดเขาเจ้าเอามาให้ ผู้เฒ่าเพิ่นได้มาแต่กรุงเทพเพิ่นเลยเอามาให้ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม